เจอไข่จั๊กจั่นเจ้า โอ้ โอ้ ลงมาแล้ว อยู่ข้างบนนี่เจ้า ดู ไหน มาแล้ว ตัวใหญ่เลยแหละ
ตัวใหญ่อยู่ไหนนี่ เริ่มตัวใหญ่แล้วเนาะ ครับผม ไข่หนึ่ง นี่ไข่หนึ่งนะครับเนี่ย ไข่ใหญ่ครับเนี่ย โอ้ ไข่มันใหญ่เลย อันนี้ โอ้นะครับ อีกไข่หนึ่งครับเนี่ย อยู่แบบนี้เลยเนี่ย โอ้ เหี่ย
ตัวนี้ข้างบนนี่เจ้า สี่เลยกะ อุ้ย สี่ตัวเลย
โอ้
แล้วก็
เบิ่งนี่ โอ้ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอ้โห
อุ้ย ไข่แตก
เสียบถึงมันซ้ำ โอ้
เออ
อ๋อ ตัวนี้ไหม
ตัวใหญ่เลยอะ
อ้วนตุ๊บ สองตัว
ไข่นี้
โอ้โห
ได้ก่อ มดกัดกะ
เออ ได้อยู่
แต่ตัวใหญ่นี่นะ โอ้ อยู่บนหัวนะ <laughs> ตัวยังใหญ่อะ
ตัวใหญ่ตกแก่แล้วนี่
โอ้โห ตัวใหญ่แท้
ใหญ่แล้ว
ได้หลายกว่าตัวนี้ มาดูแล้ว
เฮ้ย นี่
โอ้ มีแต่ตัวใหญ่เนาะ ไป โอ้ หมดเลยอะ
ตัวน้อย
โอ้ ต่อนะ
นี่ไข่ใหญ่
โอ้
โอ้โห ตัวใหญ่เลย
น่ะ
เอา
<laughs> หลายแล้ว อู้
เออ เออ เอาง่ายอยู่ โอ้ ตัวเป่งๆ เลยตัวนี้
โอ้ นั่นน่ะ
ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยนี่
โอ้
แตกอีกแล้วนี่ อยู่แบบนี้ อยู่เลิกแท้
แต่ตัวใหญ่ดีเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ตัวนี้
สูงอะ อยู่ข้างบนนี่แต่ เอาลงมาล่ะ ตัว เออ นั่นน่ะ แม่ ไม้ทางนั้นน่ะ เออ ปลายไม้ ใช่ เออ ลงแล้ว เฮ้ย เอ็มเจอนี่ เอ็มสองตัว นี่ ตัวเนี้ย เออ สองเลย
เออ
นี่ เอาไหนก่อน ข้างล่างเนาะ
ขุดได้บ่ได้
โอ้ โอ้ย มีด เสียบแล้วกันนะ โอ้ย ดื้อปานนี้ยังเข้าไปเนาะ ไส้แตกก่อนนะ
แตกเบิด
โอ้ย มันน่ะ สุดๆ เลย
มันออกเบิด
สองตัว เฮ้ย อยู่
เออ เออ ตัวใหญ่ ได้ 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 ตัวเป่งๆ เลยว่ะ
น่ะ เจอข้างบนนั่นแถมตัวนึงละ อ่ะ ตัวนี้ก่อน อันนี้ เออ ตักหลัง
โอ้ สอง
เอากี่ตัว
เออ นี่ นี่
นี่ เอาตัวนี้ก่อน นี่ ตามหลืบตามซอกว่ะ
นี่ได้ละ
โอ้
นี่
ตัวหลายนะเนี่ย ตัวนี้ อ่ะ นั่นสองไข่ โอ้ เกือบ เกือบ เออ นั่น
ตัวเล็กแท้ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอ้
ตอนละตัวสองตัวนี่ถือว่าดีขนาดเลยเนาะ ตัวนี้ ข้างนี้
โอ้
ใช่
เรียบร้อย
อีสูงเลย เห็นบ่ นั่นนะ เออ
นี่ตัวหนึ่งครับผม ตัวใหญ่เลยตัวนี้ พูดอะ นี่ อีตัวนี้ที่คล้ายๆ กันนะครับผม ตัวนี้กิน เขาบ่กินนะครับ
เหมือนไข่จั๊กจั่นเลยเนาะ
เหมือนคล้ายๆ กัน แต่ว่ามันแบนๆ แล้วก็ออกสีเทาๆ นะครับผม เพิ่นเอิ้นไข่เลียกนะครับ ไข่เลียก ไข่เลียกบ่เอา
มันกินได้กะนะ
น่าจะกินได้คือกันแหละ แต่ว่าเขาบ่นิยมกินนะครับผม ไข่เลียกเขาบ่กิน
เดี๋ยวต้องจับมา
แต่ว่าท้องมันก็คล้ายๆ กันนะครับ เนี่ย ขายาวกว่านะครับ ขายาวไต่เร็วกว่า นี่ ผลงานที่ได้นะครับ โอ้ ได้หมกหนึ่งเนาะ พอได้ไปฝากลูกชายครับผม ลูกชายมักนะครับ หมกไข่จั๊กจั่น โอ้ นี่ถ้าซื้อเขานี่ 200-300 นะครับเนี่ย บอกตรงๆ เลยว่าแพงนะครับ
ราคาสูงมาก
ของหายากนะครับ ไข่จั๊กจั่นจริงๆ แล้วก็บ่ได้เกี่ยวกับจั๊กจั่นนะครับ มันคือเพลี้ยแป้งทานได้นะครับ รสชาติก็มันๆ หอมๆ นะครับเนาะ ผู้ใดบ่เคยกินก็นึกภาพประมาณ
มันปู
มันปูนะครับผม แต่ว่ามันอร่อยกว่านั้นนะครับ มันหอมกว่ามันปูอีกนะครับผม นี่ ประมาณ 40-50 ได้อยู่ครับผม ตัวแตก
40-50 ไข่เนาะ
เออ ตัวใหญ่เลยเด้เนี่ย ครั้งก่อนที่เฮามาเก็บมันบ่ทันใหญ่เนาะ
เจ้า
อันนี้มันเริ่มใหญ่แล้ว
ไข่มันก็จะหลายหน่อยเนาะ
มันหลาย ตัวแก่ ก็ได้นี่หมกหนึ่งนะครับเนาะ ไปฝากลูกชายครับผม พอได้มาเลาะเที่ยวป่าพี่น้องครับผม อยู่บ้านซื่อๆ ก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะครับเนาะ มาเลาะสำรวจป่าก็ได้ไข่จั๊กจั่นนะครับผม อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ไป